ไปใส่ เจ้าสิไปใส่ สิไปเฮ็ดหยังบ่ไป เห็นไอ้อู้บ่ไอ้อู้อยู่ฝั่งนั้น นั่นไอ้อู้ไปตรงนู้นไอ้อู้ไปโรงเรียนกลับมาแหละเดี๋ยวเอิ้นไอ้อู้จัดการมึง เอา ไปเด้ออู้ ที่หน้าดื้อนี่ จับมันโลด จับมัน มันดื้อคัก เห็นดอกไม้บ่นั่นนั่นดอกไม้น่ะแม่ ดอกอีหยังนั่นเหลืองๆนั่น อันนี้ตายจนเบิดเลยเหลือต้นเดียว อีหยังนี่ ต้นอันนี้นี่แน่แน่ ตายหมดเลยเหลือต้นเดียวขอเหรอ บ่ได้เอาใส่กระถางไว้เซ็ตบักกองดองเบิด หนาวดอกไม้ หนาว เย็งเอาเย็งขึ้น เอาบ่นี่ เอาบ่ นี่ดิ งามบ่ งามบ่ลูก ว้าย เขาตาเจ้าของสิ มาบ๊ายบายก่อนมา บ๊ายบายก่อนหันมาบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บค่ะ มา <laughs> หมาเอ้ย